The undergrowth cat gone crazy, fight like a warrior, seize the day. Rise up and face the demon. Rise up and face your fear. Rise up.
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ เกมมือถืออันดับ1เลยครับ โน1เรื่องสังคมขยะนะครับ แล้วก็ Pay to Win นะ แล้วก็มี GM ปากดีนะครับ เป็นขวัญใจเด็กกะโปโลนะ
อุ้ยเกมขยะเกมขยะหากว่าไปเล่นเกมอื่นเถอะไปเล่นเกมที่มันคิดว่ามันไม่ขยะนะครับแล้วก็ไปทำนิสัยแบบนี้ในเกมนั้นนะคนเล่นเกมนั้นเขาจะลดลงนะดีนะเป็นผลดีกับ Free Fire ด้วยนะใครที่แบบว่าเป็นรู้ตัวว่าเป็นผู้เล่นขยะขยะนะครับก็ไม่ต้องมาเล่นเกม Free Fire ใครที่ว่า Free Fire เป็นเกมขยะนะครับไม่ต้องมาเล่นเกม Free Fire นะเพราะเราก็ไม่อยากได้เพื่อนขยะเหมือนกันนะเราอยากได้เพื่อนที่มีคุณภาพในการเล่นเกมเพื่อนที่มีมารยาทในการเล่นเกมนะครับเราจะสนุกไปกับเกม ไม่งอนะถ้ามีปัญญาถ้าจะส่งดาวมาด่าแล้วมีปัญญาส่งแค่15ดาวอย่าส่งมาเลยนะ มันดูจนน่ะน้อง
ไม่พูดเยอะเราก็มากดแรงกันเลย อันนี้คือผมเปิดกราฟิกสุดแล้วนะ สุดทุกอย่างเลย เป็นไงครับ เหมือนดินน้ำมันไหม ไม่เหมือนหรอก ผมเปิดสุดแล้วไง ไม่เหมือน ไม่เหมือน ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ ลงไหนดี จุดสีฟ้าเหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมครับทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยไอ้วงฟ้าคืออะไร ผมคิดว่ามันเป็น มีของดีอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบของ drop เยอะอะไรอย่างเงี้ย ระบบเก็บอัตโนมัติมาก เนี่ย ปิดไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวกูเลือกเอง ไม่ต้องเสือกประมาณนั้น ผมว่านี้น่าจะดี SKS อันนี้ฟาร์มาสเหมือนจะ ไว้ยิงแบบระยะใกล้ๆไปชิดหน่อย <laughs> เปลี่ยนปืน <laughs> ผมชอบสกามากกว่าฟาร์มาสนะครับ ผมรู้สึกว่ามันนิ่งดี เดี๋ยว อ๋อ อันนี้ก็มันเป็นปืนเดิมนี่หว่า มันเป็นปืนที่เราเคยทิ้งไปใช่ไหม มันชื่อว่าอะไร XM8 อ๋อ SKS ดีกว่า แค่รู้สึกว่ามันดีกว่านะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าปืนอะไรดีกว่า เฮ้ย คา98เอาแล้วสายสไน เปลี่ยนดีครับ ซื้อ อ๋อ มีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ มีซื้อกันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้อ สุดยอด ของผมฟูมากเว้ย ผมต้องไล่ หาคนครับ เฮ้ย อันนี้อะไร ใช่ เฮ้ย <laughs> อะไรวะ เมื่อกี้มันผมได้อะไรมา FF Coin FF Coin อะครับ เฮ้อเหรียญ Free Fire อะไรกัน เจอคนละเจอคนละ อ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ นี่ไงอ๋อมันไม่ตายเหรอ เฮ้ย ปกติต้องนัดเดียวตายเนี่ย
แตกสวยพี่สวย
ต้องยิงหัวสินะ มันอยู่ข้างหน้า ไหนอยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้ว โอ้มันยิงกันยับเฮ้ยจังหวะนี้
แตกสวยพี่สวย
นี่ไง นี่ไง sniper sniper เจอแล้วเจอแล้วชาร์จแม่งเลยละกัน แชมป์ละ เฮ้ย เรียบร้อย ไม่น่าใช่คนครับ bot มันต้อง bot อยู่แล้วแหละ เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ สุดยอดไปเลย ว้าว อะไรเนี่ย Booyah ที่หนึ่งไม่ใช่ข้าแล้วจะใคร ก็ถูกของเองนะ อะไรเนี่ย damage 458 นะครับ kill ไป 4 เอง โอ้เชี่ย <laughs> วิ่งหาทั้งเกม แม่งมาเจอตอนวงเล็กๆนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ไปละ บ๊ายบาย
ไอ้พวกเล่น Free Fire คือพวกปัญญาอ่อนไอ้สัตว์พวกไม่มีงานมีการทำไร้สมองซึ่งความรู้สึกไอ้พวกเหี้ยเนี่ยกูบอกเลยไอ้พวกเล่นเกม Free Fire เนี่ยนะแม่งสมองหมาปัญญาควายเล่นหาพ่อมึงเหรอ เออไปทำมาหาแดกหน่อยไอ้เหี้ย